จริงๆแล้วผมมาทุกปีนะครับ ก็มา ขอบคุณครูอาจารย์ที่ได้สอนเรานะครับ ให้เราได้รับทำเรียนหนังสือและก็ได้การจนมีความสำเร็จนะครับ แล้วก็มาพบปะเพื่อนๆนะครับรุ่นเดียวกัน แล้วก็อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ให้มีความมุ่งมั่นในการที่จะ ศึกษานะครับ แล้วก็เพื่อจะมีความก้าวหน้าได้เหมือนกันครับก็ผมคิดว่าสมัยก่อนนี่อยู่ที่นี่ไกลมากนะครับ เดินทางไปกรุงเทพก็ไกล ก็ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจก็ทำให้เราได้ไปเรียนหนังสือ แล้วก็ทำงานสำเร็จนะครับนี่ก็พยายามที่จะขับเคลื่อนเรื่องของโรงพักนะฮะวันนี้ก็ไปเยี่ยมโรงพัก ซึ่งเป็นหัวใจของตำรวจนะครับ ให้มีความพร้อมที่จะบริการประชาชน นะครับ มีตำรวจที่มีประสิทธิภาพ ในการควบคุมอาชญากรรมและการบริการประชาชน และก็เป็นที่รักของชาวบ้าน